ครับพี่ครับน้องก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง FC อันเป็นที่รักทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อ ผมพรานพึ่งพงษ์ ทานปลาแดกกับช่องกลิ่นเกสรป่านะครับ พรานชลาหน้าตาโคตรดีนะครับ ก็พ้อฮังงามๆ นะครับ กะว่าสิอากลากอากลากหยังประมาณนั้นนะครับ แต่มันสิลากบ่ลากก็ต้องไปเบิ่งนะครับ ก็พอสมควรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 5-6 เมตรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ สิบ่พลาดคลิปหาอยู่หากิน บ้านนอกบ้านนา บ้านโคกบ้านป่านะครับ รู้ไว้ใช่ว่าจำเอาไว้ เวลาตกการตกงานนะครับ ก็ปะทะปะทังพอได้ให้ลูกไปโรงเล่าโรงเรียนอยู่เด้อนะครับเนาะ ผู้ใดมักก็นะครับ ก็ฝากเด้อครับเด้อ กำลังใจให้กันและกันนะครับ ไป เห็ดขบ โอเคครับ สวย ตามนี้ครับ ไปครับ เข้า สุดยอดพี่น้อง เยี่ยมครับ แต่เช้าๆ สุดยอด ลงต้นไม้นะครับ ลุ้นเอาครับพี่น้อง สิพอได้บ่นะครับ ก็เติบอยู่ครับความสูง ไหม้พี่น้อง ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าโยกดู สั่นดูนะครับ หนาตึบนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะ ลังกระดาษก็จะประมาณนี้นะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ จัก 10 มื้อ แต่ว่ามันเป็นของเขาก็อยู่ ถ้ามันเป็นของเขาก็หายแค่นั้นละครับ ไปเบิ่งฮังต่อไปดีกว่า ครับพี่น้อง ค้อนกะแดงๆ เนี่ยนะครับ แต่แม่มันยุบยับยุบยับ จักมันสิคือบ่คือครับ สิขึ้นไปเอาผึ้งหรือสิขึ้นไปไล่ผึ้งก็ยังว่า <laughs> ก็สงสัยอยู่ครับว่ามัน โอ้ มันสิพอได้บ่นะครับ คันว่าบ่พอได้นี่ก็ซ้ำขึ้นไปไล่ผึ้งทิ้งเด้นี่นะครับ หรือว่าสิลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิลองไปสั่นเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด รอบสองพี่น้องเอ้ย หาวิธีออกอยู่นี่ครับ เต็มแผ่นอยู่ ออกยากเลยครับนี่ พี่น้อง ดอกสอง ครับพี่น้อง ถ้าบ่เอามีดโต้ขึ้นมานี่บ่ได้กินเด้ ปาดบ่ถึงเด้พี่น้องเอ้ย นะครับ ไปลงต้นไม้ น้ำก็บ่มีนะครับ ยื่นก็ยื่นออกยังยากนะครับ พอดีเอามีดโต้ขึ้นมา กะว่าออกบ่ได้ก็สิม้าง บ่ได้ม้างนะครับ พอดียื่นไป พอได้ปาดนะพี่น้องไป พออันได้จัก 100 หนึ่งละ เอ้า ปาด ครับ ยื่นรังอย่างงาม ลองดูมีน้ำ มีน้ำอยู่ตัวพี่น้อง งามโต น้ำบ่มีนะครับพี่น้องเอ้ย มันน่าอยาก ห้อยไว้คืนดีกว่า ไม่มีน้ำพี่น้องเอ้ย นึกว่าจะมีน้ำ ห้อยไว้คืนดีกว่า ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าสิเบิดพละกำลังแล้วครับ ย่างกินมาเมื่อยนะครับ ย่างกินมาตัวขาลากนะครับ เบิดกำลังนะครับ ก็จังใดก็ฝากด้วยครับเด้อ งานของผู้เฒ่า พรานพึ่งพงษ์ ทศานประแดกกับช่องกินเกสรป่า มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ปิ๊งปิ๊งกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดงานหาอยู่หากินนะครับ งานรู้ไว้ใช่ว่านะครับ ยามตกทุกข์ได้ยาก ยามจำเป็นนะครับ ก็สามารถที่เอาไปเฮ็ดนะครับ ไปหารายได้ให้ลูกให้เต้าได้ไปโรงเล่าโรงเรียนเด้อครับเด้อ จังใดก็ฝากเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็เป็นอันว่า สวัสดีครับ